Multiple gunshots clear the block, the fun stop. Snitches was calling cops, people shot, nobody stopped. I wonder when the world stopped caring last night. Two kids shot while the whole block staring. I will never understand this society.
สวัสดีครับ Bonk Bank Kawaii Academy Channel ครับผม เอาล่ะมาถึงคลิปที่ สี่ แล้วนะครับ ก็หมกไว้หลายคลิปนะครับเสาร์อาทิตย์ก็มากดกันรวดเดียววันจันทร์เลย ก็คงจะได้ดึกๆวันจันทร์นี่แหละนะครับเพราะคงจะอัพได้ไม่ทันตอนเย็นหรอกเนาะโอเคครับ ตอนนี้ก็จะมารีวิวถึงตัวที่ สี่ แล้วครับ ก็คือโจผีนั่นเองนะครับ เป็น VIP เก้า ที่ผมมีเป็นตัวสุดท้ายนะจ๊ะ อัพสุดยังยังไม่สุดค่ะเนี่ย <laughs> ของหายากนะครับ ก็นิดนึงแล้วกันนะมีหน้ายิ้มเนี่ยผมน่าเบื่อมันมากเลยนะครับ เอาล่ะไปดู คุณสมบัติเลยนะครับ ก็ดูจาก status ด้านบนก็ดูธรรมดาธรรมดานะครับสำหรับพลังโจมตีก็เฉยๆครับ ก็ถือว่าแรงไหมก็แรงครับ พี เค ได้ไหมก็ได้นะครับกำจัดบอสได้ไหมอย่าไปหวังนะครับผจญภัยได้ไหมก็ได้บ้างนะครับ พลังป้องกันก็พอสมควรเอาล่ะแล้วเธอมีดีอะไรวะ ก็ดูนิดนึงแล้วกันนะครับนี่ครับผม ค่า strength ของเธอเกิดมาครับพร้อมกับ strength สามจุดหก ครับ กระจอกมากนะครับ int สามจุดสอง ครับสามดาวก็ยังกระจอกอยู่นะครับ แล้วก็ เอ จี ไอ หกจุดสอง จะสังเกตว่าแตกต่างจากลกซุนมากๆ ก็คือว่าลกซุนมีความไวที่มากกว่า strength ก็มากกว่า int ก็มากกว่า อ้าวแล้วเธอมีดีอะไรวะทำไมถึงเป็น VIP เก้า ขนาดนี้นะครับ อ้าวมาดู พอบวก เอช พี ครับ เอช พี ใกล้ๆกันครับ ใกล้ๆกับลกซุนเมื่อกี้นะครับ ตัวคลิปที่แล้วนะครับ ก็ เอ จี ไอ รวมแล้วก็ยังน้อยอยู่นะครับ ยังเป็นแค่ หนึ่งพัน กว่าๆ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสามร้อย อะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับ P Attack ของเธอก็ไม่รุนแรงอะไรเลยครับ เพราะว่ายังไม่ได้บวกตัวนี้ด้วยละมั้งนะครับ ถ้าบวกก็คงจะ เร็วขึ้นอีกนะครับ แล้วก็ดีขึ้นอีกหน่อยเพราะว่ามันเพิ่ม strength อีกประมาณร้อยหนึ่งนะครับ Life Steal ก็เพิ่มนะครับ เอาล่ะ ทีนี้ยังบวกไม่สุดแหละแต่เอามาให้ดูก่อนนะครับ ก็ A Max Tech ก็น้อยครับ ก็ไม่ค่อยใช้ A Max Tech ละมั้งนะครับ P Key ก็เป็นประมาณพันหนึ่งนั่นแหละ เก้าร้อยพันหนึ่งนะจ๊ะนะครับ Life Steal เป็น หนึ่งร้อย กว่านะครับ ก็ ดีไหมก็ดีนะครับฮิตเป็น สิบเก้า ก็ตีโดนบ้างไม่โดนบ้างตามประสากันไปนะครับ แต่ไปดู skill ของเธอแล้วกันนะครับ skill ของเธอเนี่ยไม่ธรรมดาครับผม ดู skill ไล่จากข้างล่างนะครับ สนามกาลเวลาครับผมเมื่อโจมตีธรรมดานะครับมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือครึ่งครึ่งเลยนะครับ ทุกครั้งที่ตีธรรมดานะครับ จะสร้างสนาม พลังกาลเวลาศัตรูที่อยู่ในสนามพลังจะถูกลดความเร็วลงนะครับลดความเร็วลงเท่าไหร่ครับลดลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าสมมุติว่าเขามี เอ จี ไอ ความเร็วอยู่ที่ หนึ่งพัน ก็จะเหลือแค่ หกร้อย ครับพูดง่ายๆสาย เอ จี เนี่ยกลับกลายเป็นสาย อิน ไปได้เลยนะครับก็ slow กันเลยทีเดียวแหละนะอืมก็ทำให้ทัพศัตรูเคลื่อนที่ได้ช้าลงนะครับ ต่อมาครับย้อนเวลากาลเวลาครับ อันนี้เป็น skill ดีมากเลยนะครับ ก็ช่วยทำให้เธออึดโคตรอึดนะครับ เขาบอกว่าโจผีมีค่าหลบหลีกความเสียหายโดยการย้อนเวลาครับ ก็ทำให้ความเสียหายเนี่ย ได้รับอยู่แค่นิดเดียวนะครับ โอกาสหลบหลีกความเสียหายเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ขีดจำกัดสูงสุดของการหลบหลีก ความเสียหายเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน ไอ้ แปดพันสองร้อย หมายความว่าถ้า damage ไม่ถึง หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อย เนี่ยครับ เธอจะหลบได้นะครับ จะมีโอกาสหลบได้ แต่ถ้า damage แรงกว่านั้น <laughs> ไม่ต้องหลบครับ เน่า <laughs> โอเคนะครับ แต่ส่วนใหญ่มันมีที่ไหนอะเกิน หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อย มันน้อยมากนะเว้ย ตัวที่จะตีแรงขนาดนั้นน่ะ ต่อมาครับ ฉีกกาลเวลาครับ ฉีกกาลเวลาเนี่ยเป็นท่าที่ดีมากนะครับ เพราะว่า สามารถกระโดดเข้าไปข้างหน้าเนี่ยนะครับ แล้วก็ไปแช่หินตัวข้างหน้านะครับ ทุกตัวเลยนะแถวแนวหน้าเนี่ยครับ โดนแช่เป็นหินหมดเลยนะครับ ก็ ผมว่ามันมันเจ๋งมากอะ่ะ มันไม่ต้องใช้ ulti อะแต่ว่ามันเป็น skill ที่เข้าไปกระโดดแล้วก็ไปแช่หินเลยอะนะครับ แล้วก็มีความเสียหายให้ด้วยนะครับ เพิ่มความเสียหายด้วยอีก เจ็ดร้อยยี่สิบ จุดนะครับ เลเวลต่ำกว่า เก้าสิบ จะโดนฮิตแน่นอน ซึ่งแม่งโดนอยู่แล้วแหละนะครับ เป็นหินแน่นอนนะครับ ทำแบบทำให้ มีโอกาสชนะเพิ่มมากขึ้นอีกโขเลยครับ ถ้าแช่หินได้ประมาณ สาม วิเนี่ย damage เราก็จะไม่โดน แล้วตัวเขาก็จะโดน damage เยอะขึ้นนะครับ แล้วนอกจากนั้น มันจะ ขัด skill ไปด้วยในตัวนะครับ เอาล่ะมาดูอันแรกครับหยุดเวลาครับ หยุดเวลานี้เป็น ulti ของเธอนะครับ ก็คือจะให้หยุดเวลาแม่งทั้งสนามเลยนะครับ ทุกคนนะครับที่ไม่ใช่โจผีรวมทั้งทัพของตัวเองด้วยเนี่ยนะครับ จะถูกหยุดเวลาครับ ก็คือกลายเป็นหิน ถ้าว่าอย่างนี้ก็กลายเป็นหินนั่นแหละนะครับ แล้วโจผีก็จะ warp ไปแล้วก็ไปโจมตีต่อเนื่องกับศัตรูตัว ตัวไหนวะ ตัวเดี๋ยวนะ ปล่อย limit เวลาตรงที่ที่ศัตรูอยู่หนาแน่นที่สุดนะครับ ทุกอย่างในมิติจะหยุดนิ่ง มีเพียงโจผีที่เคลื่อนไหวได้ โดยโจผีจะใช้ท่าต่อเนื่องโจมตีศัตรูสร้างความเสียหาย P Attack หลายครั้ง ก็เข้าไปฟันฟันฟันอะแต่ อาจจะสุ่มตัวนะครับ ไม่ได้โดนเป็น damage เป็นตัวตัวไปนะ ก็เขาจะสร้างขอบเขตเพื่อแช่หินเนี่ยแทบจะทั้งสนามแหละ จะมีบางส่วนที่อาจจะไม่เป็นหินอยู่บ้างนะครับ แต่ก็น้อยอ่ะ ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นแล้ว หลังจากเขาแช่เนี่ยเขาแช่เกือบทั้งสนามเลยนะครับ ก็ตรงที่มันกระจุกกระจุกอยู่นั่นแหละ โอเคนะครับ เอาเดี๋ยวไปดูซิว่าของเธอเป็นยังไง เดี๋ยวผมพาไปตีด่านแล้วกันครับผม โจผีครับ โจผี โจผี ผมเห็นหลายคนใช้นะครับ แล้วก็แล้วก็อยู่อันดับสูงๆได้นะครับ แต่ตัวผมเพิ่งอัพเต็มนะครับ ก็เพิ่งมาทำรีวิวให้ดูนะครับ ก็เลยยังไม่ได้ลองใช้จริงจังเท่าไหร่นะครับ ไปลบดูเลย โจผี เป็นอย่างไร ไหนวะ ไหนวะ หายาก ยิ่งตัวเยอะยิ่งหายาก ผมจะประสาทแดกกับมันเนี่ย อ้าวโอเค ไปบู๊ตัวตัวแล้วกันนะ ห้าพันเก้าเองนะครับ ก็ผมยังอัพไม่สุดนะ อย่างว่า ก็อาจจะยังไม่ work เท่าไหร่ เพิ่มเสียงนิดนึง อ่า นี่เป็นตีธรรมดาครับ เห็นไหมครับ ลด attack speed ครับ นี่คือแช่หินครับ นี่คือ skill ที่สองครับ น่ะ ตีธรรมดาลด attack speed เห็นไหมครับ ยังไม่ทันได้ตีผมเลยนะครับเนี่ย เฮ้ย แม่งไม่ได้ตีเลยเว้ย ดูดิ จากเดิมเนี่ย เตียวเลี้ยวเนี่ย เป็นคนที่มี เอ จี ไอ สูงมากนะ เก้าจุดแปด เลยนะครับ ดูดิ เพิ่งได้ตีครั้งเดียวอ่ะ เจ๋งไหมล่ะ เจ๋งไหมล่ะ เอาล่ะ ไปดู ulti ดีกว่า นี่ พี่เดี๋ยว ulti ไปใช้กวนอูดีกว่า ดีไหม นี่ แลกกันไปเลย Attack Speed ลดลงนะครับแช่หินครับปึ๊บ ลด สองพัน นะครับเห็นไหมครับ ก็คือตีตีก็ติดคีบ้างไม่ติดคีบ้างครับ ปกติก็ตีประมาณ สามพันแปดร้อย กว่า เนี่ยเนี่ยเนี่ยถ้าอ๋อนั่นคือติดคีครับ สามพัน กว่า แต่ถ้าไม่ติดคีก็ปกติครับอ่าแช่หินครับปึ๊บ แต่ถ้าเขามีหลายตัวอยู่ข้างหน้าจะแช่ทั้งทั้งกลุ่มเลยนะครับก็ประมาณวิหนึ่งสองวิอะไรประมาณนี้นะครับแช่หิน ก็มีดอทได้บ้างครับ แช่ครับปึ๊บ มีบูกับนักมวยเลยครับตัวตัวแต่เขาเวลเวลต่ำกว่านะนี่ต้องเข้าใจอันนี้ตะกี้ท่าเมื่อกี้เห็นเป็นเงาไหมครับคือหลบความเสียหายครับเนี่ยครับคือหลบความเสียหายครับ เนี่ยเราจะไม่โดนความเสียหายนะครับจากเมื่อกี้อ่าเดี๋ยวเราไป ulti ใส่กวนอูดีกว่าครับ อย่าเพิ่งตายนะกวนอู ขอใช้ ulti นี่ครับแช่ครับปึ๊บแล้วก็โจมตีครับ ประมาณนี้เลยครับ โอเคนะครับผมขอ stop นะครับขอกดออกแล้วกันนะครับอืมนี่เห็นไหมครับเฮ้ยนี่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 ระหว่าง stop เห็นไหมเห็นไหมเห็นเห็นเห็นภาพที่เขาไอ้นี่ป่ะ ให้ดูแล้วกันเล่นต่อก็ได้เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นเงาป่ะเนี่ยคือหลบความเสียหายครับเนี่ยเออมันหลบความเสียหายขนาดท่าเมื่อกี้ของกวนอูนะครับมันยังหลบได้ตั้งหลายทีเห็นป่ะเพราะว่า มันทำให้เธอเลือดไม่ลดอ่ะเนี่ยเป็นท่าที่เจ๋งมากๆโอเคผมกดออกนะครับ ก็รีวิวโจผีก็คงมีแค่นี้แหละครับแปดนาทีละโอเคนะครับใครสนใจว่าจะเอาไปร่วมทัพนะครับก็ต้องเป็น VIP เก้า ก่อนนะครับสุ่มที่ร้านตู้หยอดเหรียญนะครับโอเคก็คลิปนี้ก็จบอีกหนึ่งคลิปนะครับขอลาไปก่อนคลิปหน้าจะเป็นรีวิวนางพยาบาลละกันนะจ๊ะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ครับถ้าใช่ก็กดแชร์ให้เพื่อนที่เล่นด้วยดูก็ได้นะครับส่วนใครยังไม่ติดตามนะครับอย่าลืม subscribe channel ผมด้วยละกันถ้าถูกใจนะจ๊ะโอเคคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
Multiple gunshots clear the block, the fun stopped. Snitches was calling cops, people shot, nobody stopped. I wonder when the world stopped caring last night. Two kids shot while the whole block staring. I will never understand this society.